สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ เอาอีกแล้ว ไปคาบหอยมาอีกแล้ว โกโก้คาบหอยแล้ว ดูหอยโกโก้ค่ะนี่ เดี๋ยว นี่หอยโกโก้ไปยามไส้มาพี่น้อง ได้หอย หอยใหญ่ใหญ่หอยโกโก้ ได้ทั้งปูพร้อมพี่น้องนี่ ปูก็ได้แม่หอย มันอยู่รอบบ่นี่
อ๋อมันอยู่ทางนอกนี่ล่ะมันใจมันไปอันนั้นอยู่หั่นนะมันเข้าบ่ได้มัน
เจ้าหาทั่วแล้วบ่นี่
เออ
เจ้าหาทั่วแล้วบ่นี่
โอ้ยมันก็มีแต่อยู่หั่นล่ะ
บ่หน่วยมันบ่มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะเที่ยวนี่ แต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยผู้ใด อีพ่ออีแม่หอยพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย หอยโกโก้นะคะโกโก้ไปยามไส้มาพี่น้อง
ใส่ตำบักหุ่งตรงนี้
เดี๋ยวแม่ทองจะไปต้มกินกับตำบักฮุงค่ะตอนกลางวัน
รู้ได้ ไป
โกโก้เตรียมกลับบ้านแล้วโกโก้หาเห็ดหาหอยค่ะสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ
บ๊าย
บ๊ายบายบ๊ายบายโกโก้บ๊ายบายแล้วกลับบ้านแล้วสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้า กล้องหน่อยลูกกล้องหน่อย
ไป เที่ยวชวนไปหา
กลับบ้านแล้วโกโก้กลับบ้านแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยหัวเพิ่นกับอันนี้รถนั่น กลับบ้านแล้วครับโกโก้กลับบ้านแล้วนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวรอคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ อันนี้ลูก
ก็
โกโก้ โกโก้หาหอยค่ะวันนี้